สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ Have a nice day ค่ะ วันนี้เช้าวันอังคาร สาม มิถุนายนนะคะ
ครับ
ที่แน่ ๆ เรารู้ว่าวันนี้มีแฟน ๆ ของทีม Swatcat รอดูเราเยอะมากเลยนะคะ
ครับ เพราะว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีศึกใหญ่บิ๊กแมตช์แล้วกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นการพบกันระหว่างจ่าฝูงพบกับรองจ่าฝูงซึ่งก็เป็นไปตามคาดว่า
ค่ะ
สนามจะแตกแล้วก็แตกจริงๆนะครับ
อืม
คนเข้าไปดูแน่นจนกลายเป็นสถิติใหม่ของศึกดิวิชั่นหนึ่งที่มีผู้ชมมากที่สุดขณะเดียวกันก็มีอีกคู่หนึ่งที่น่าติดตาม
<chuckles> ค่ะ ค่ะอืม อืม
เพราะว่าทีมอันดับสาม
อืม
ถ้าเขาคว้าชัยชนะได้เขาก็อาจจะแซงขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงแล้วเกือบทำได้
ค่ะ อืม
ถ้าไม่โดนวงเล็บพิษกรรมการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ซึ่งเป็นการพบกันของบางกอก
ค่ะ
เอฟ ซี ทีมอันดับสามเนี่ยไปเยือนนครปฐมยูไนเต็ดทีมอันดับที่สิบหกไปดูคู่แรกกันก่อนไปดูทีมอันดับสามกันก่อนครับ
อืม อ่าไปดูคู่นี้กันก่อนค่ะอือฮึ
ทีมอันดับสามบางกอก เอฟ ซี ครับซึ่งอยู่ในชุดสีขาวเนี่ยก่อนลงเตะมีอยู่ยี่สิบสี่คะแนนตามหลังรองจ่าฝูงอ่างทองเพียงคะแนนเดียวครับ เล่นได้แค่นาทีเดียวบางกอกทีมเยือนก็ขึ้นนำครับจากบอลมาโดนหัวสุไลมานอาแวกาจิเข้าประตูให้ทีมเยือนนำ หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นนาทีที่ยี่สิบสามครับวาลซี่จูเนียร์รองดาวซันโวของดิวิชั่นหนึ่งหลุดเข้าไปยิงประตูที่สองครับให้บางกอกนำเป็น สองศูนย์ โอ้โหบางกอกมาดีมากในนัดนี้แต่ว่าห้านาทีต่อมาครับสลาวุธสินทุปันครับกระชากเข้าไปยิงมุมแคบบอลไม่แรงนักนะครับแต่ว่าโกบางกอกรับบอลหลุดมือครับให้นครปฐมไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสอง
อืม
ในครึ่งหลังครับนาทีที่ห้าสิบสี่สราวุธของนครปฐมทางฝั่งขวานะครับได้บอลหลุดเข้ามาแล้วล้มลงในเขตโทษครับอำนาจของวันนี้ผู้ตัดสินรีบเป่าให้เจ้าบ้านได้เตะจุดโทษทันทีครับทำเอานักเตะบางกอก เอฟ ซี ไม่เห็นด้วยเพราะว่ามองมุมไหนเหลี่ยมไหนก็เห็นว่าไม่น่าจะสกัดฟาวล์สลาวุธล้มลงแบบนั้นครับ แล้วก็เป็นวูกินยองครับ ยิง จังหวะแรกโดนโกป้องกันได้แต่ว่าวูกินยองครับวิ่งเข้าโหม่งซ้ำตุงตะข่าย
อืม
ตีเสมอได้สำเร็จครับจบเกมเสมอกันไปสองประตูต่อสองแบ่งไปทีมละคะแนนครับก็ถือว่าเป็นอ่า เรียกว่าไงครับหลังเกมโค้ชเบ้ไพโรจน์ออกมาบอกว่ากรรมการเฮงจ
ออกมา พ่นควันเลยค่ะ <chuckles>
ริงๆ
ค่ะ
เฮงนี่มีต่อนะแต่ว่า
อา <chuckles>
แกไปพูดคำคำหลังซึ่งเกมนัดนี้ทางโค้ชเบ้ซึ่งเป็นโค้ชของบางกอก
อืม
เอฟ ซี ก็มองว่ามีหลายจังหวะที่ผู้ตัดสินอำนาจผ่องมณีเนี่ยตัดสินไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่นัก
ค่ะ
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงนาทีที่สิบซึ่ง
อืมเราไม่มีภาพชัดเจนนะคะอือฮึ
มันมีภาพใช่ ผู้ตัดสินเนี่ยเป่าให้ทีมนครปฐมได้จุดโทษก่อนเพราะว่าเห็นว่าเป็นการสกัดในเขตโทษแต่ว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันมีหลักฐานว่าเป็นการสกัดอยู่บนเส้น
อืม อืม
พอดีคือเป็นรอยหญ้าเลยว่าจังหวะนั้นก็เลยเปลี่ยนคำตัดสินจากการที่ให้เจ้าบ้านได้เตะจุดโทษเนี่ยมาเตะฟรีคิกแทน
ค่ะอืม อืมอือฮึ
ซึ่งตรงนี้ถือว่าถือว่า ก็ทำถูกต้องคือในเมื่อมีหลักฐานชัดเจนก็เปลี่ยนคำตัดสินนะฮะแต่ว่า
ค่ะ ก็ต้องอืมอือฮึ
หลายๆจังหวะที่บางกอก เอฟ ซี มองว่าแม่กรรมการเฮงจริงๆ
ค่ะ ก็ต้องต้องไปดูถ้าเกิดว่ามีภาพอย่างชัดเจนนะคะ ควรจะนำมาพิจารณากันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ครับอืมใช่
ถึงแม้ว่าผลการตัดสินนั้นจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ แต่ว่าถ้าเราเอาภาพเหล่านั้นมาพัฒนา
อือฮึ
การทำหน้าที่ของผู้ตัดสินก็อาจจะเป็นผลดีกับฟุตบอลไทย
ก็อยู่ที่ว่า
นะ
คณะกรรมการผู้ตัดสินจะกล้าหรือเปล่า
อืมนะคะ ส่วนอีกเกมนึงค่ะ เกมบิ๊กแมตช์เลยนะคะ ระหว่างจ่าฝูงก็คือนครราชสีมามาสด้า เอฟซีนะคะ
ครับ
ซึ่งยังไม่พ่ายใครเลยนะคะแล้วมาเจอกับรองจ่าฝูงก็คืออ่างทอง
อืม
เอฟ ซี ซึ่งตามหลังอยู่แค่ สาม แต้ม เพราะฉะนั้นเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นเกมที่สำคัญของทั้งคู่
ใช่ โอ้โหสำคัญมาก
นะคะแล้วบรรยากาศในสนามเหนือคำบรรยายจริงๆ
อือฮึ
ต้องไปดูเท่านั้นค่ะ ถึงจะพูดได้เลยนะคะ ไปเริ่มกันตั้งแต่ที่หน้าสนามเลยค่ะ นี่มีกองเชียร์กลุ่มใหญ่เลยนะคะ มาตั้งกลุ่มกันร้องเพลงปลุกใจ เห็นไหมดูท่าทีแต่ละคนนะคะคึกคักมากค่ะ ก็เลยทำให้กองเชียร์ที่เดินเข้าสนามมาก็ฮึกเหิมตามกันไปด้วยนะคะ ส่วนนักเตะ Swatcat นะคะ ก่อนออกจากอุโมงค์เขานี่ดูนะคะ ชนะชนะชนะสู้เว้ยนะคะ ส่วนนักเตะต่างชาติก็มีคำให้ปลุกเร้าเหมือนกันนะคะ เกมนี้เตะหกโมงครึ่งค่ะ แต่แฟนๆเนี่ยต้องรีบเข้าสนาม แล้วหนูน้อยคนนี้ดู เจ๋งไหมล่ะคะนี่ตัวเท่านี้ตัวเท่านี้ค่ะ
อนาคต เอ็ม ซีในสนามรุ่นใหม่จริงๆ
ตกลงนะคะ ยอดของผู้ชมวันนั้นคือ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ นี่คร่าวๆนะคะ
ส่วนเกมในสนามครับทั้งสองทีมก็ต่างวางแผนกันมาอย่างดีครับอ่างทองได้นายใหญ่ครับคุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุลตามให้กำลังใจถึงขอบสนามด้วยแต่ว่าวันนี้อ่างทองขาดกำลังหลักถึงสามคนครับก็คือคูลิเบอรี่วิลเลียมมาโก้แล้วก็สิทธิพันธ์ชุมช่วยครับส่วนเจ้าบ้านนั้นนักเตะคนสำคัญลงสนามได้ครบครับ
อืม อืม นี่ดูคน
รวมทั้งกองเชียร์ของทีมสิบสองด้วยมากันครบจริงๆ
ขับเต็มเลย
เจ้าบ้านในชุดสีส้มทักทายก่อนครับจากการยิงของมาเล็กยาวาหาบครับแต่ว่าตรงตัววีรวัฒน์สว่างแสง Swatcat มีโอกาสอีกครั้งจังหวะนี้แต่ว่าโนอาจิ้มบอลไม่ถึงครับโหน่าจะได้ประตูอ่างทองก็มีโอกาสครับแต่ว่าผู้รักษาประตูครับกำพลปฐมอัครกุลออกมาตัดบอลไม่ได้อีกครั้งหนึ่งกำพลนี่เซฟได้หลายๆครั้งเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
จากการยิงของจังหวะนี้กัสซานาอูครับครึ่งแรกเสมอกัน
โอ้โห
ศูนย์ศูนย์ กับอะไรในครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบเก้าครับจากลูกฟรีคิกครับ บอลมาคลุกคลิกอยู่หน้าปากประตูและเป็นเฉลิมเฉลิมพงษ์เกิดแก้วกองหลังที่ขึ้นมาช่วยครับยิงยัดเข้าประตูครับให้แฟนๆเฮกันลั่นสนาม
อื ม
Swatcat นำ หนึ่งศูนย์ โอ้โหดูสภาพความดีใจนะครับ
อืม คือนี่ยังไม่เท่าไหร่นะคนที่อยู่ในสนามจะรู้นะคะว่ามันแบบบรรยากาศสุดยอดจริงๆ
ไปนาทีที่เจ็ดสิบครับโชตะโคอิเดะครับยากลากลูกไปแล้วก็ ยิงไปนะครับกองหลังสกัดมาเข้าหัวโนอา มงเสือกเข้าตุงตะข่ายพอดีครับนครราชสีมานำ สองศูนย์ บอกว่าโอกาสและจังหวะเข้าทางเจ้าบ้านมากๆ
โหน่า ถ้าดีใจน่ารักนะคะ ลงไหว้
อ่างทองทีมเยือนก็สู้เต็มที่ครับพยายามบุกยิงประตูแล้วก็เฉี่ยวไปเฉี่ยวมาหลายครั้งครับ Swatcat เองน่าได้ประตูเพิ่มครับจากอีวานบอสโควิดที่หลุดเข้าไปแต่ว่ายิงจังหวะนี้ข้ามคานไปนิดเดียวข้างหลังบอกแหมยิงออกนี่ยากกว่ายิงเข้าอีกนะ
ใช่ค่ะ
ทางด้านกำพลครับโกเจ้าถิ่นต้องออกแรงปัดลูกยิงของโอจิมี่ครับสกอร์ยัง สองศูนย์ แต่ว่านาทีที่ แปดสิบแปด ครับมณฑลผลนอกชิปให้โนบุมงจอจอตุงตะข่ายให้อ่างทองไล่มาเป็น
อื ม
สอง หนึ่ง หลังจากอ่างทองตีตื้นครับก็มีโอกาสยิงประตูเจ้าบ้านที่เริ่มอ่อนแรงครับและช่วงทดเวลาครับน่าจะได้ประตูตีเสมออย่างสุดๆครับเมื่อโนบุยิงบอลเข้ากรอบจังหวะนี้แต่ว่านากาโนะกองหลังเจ้าบ้านสกัดบอลบนเส้นประตูพอดีเลยโอ้โหเรียกว่าจบเกมนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เอาชนะอ่างทองรองจ่าฝูงไปหวุดหวิดสองประตูต่อหนึ่งครับและดูบรรยากาศหลังเกม
<laughs> โค้ชนี่
กับเบรกกับโค้ชป้าที่คู่ควรมากจ่าฝูงกับรองจ่าฝูงวันนี้เล่นกันได้แบบลูกผู้ชายสมศักดิ์ศรีเป็นเกมกีฬาเกมฟุตบอลที่ดีจริงๆ
เกมที่สนุกมากเลยนะครับและก็การการทำหน้าที่ของกรรมการก็สุดยอดด้วย บวกทั้งพี่น้องประชาชนที่มาก็น่ารักทุกคนผมว่าเป็นเกมที่มีความสุขครับวันนี้ถือว่าดีมากเลยครับพี่เจี๊ยบ
วันนี้ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ คนถ้าไม่นับรวมตัวปีอะไรก็คงจะ สองหมื่นหกพัน รู้สึกไงบ้าง
มันเป็นเรื่องที่ผมคาดไม่ถึงนะฮะแล้วก็ปลื้มใจมากเลยผมต้องขอบคุณพี่น้องชาวโคราช
บอลจบมาเรียกว่าหลายนาทีแล้วแต่ดูแฟนๆนะครับยังร้องเพลงยังเชียร์โอ้โหเห็นแล้วแบบขนลุกนะครับ
ก็เป็นเรื่องที่ผมบอกตรงว่าเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่ที่เราทุ่มเทที่ผมบอกนักเตะทุกคนว่าคนที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยที่เขามาด้วยความรักเพราะฉะนั้นเราต้องไม่ทำให้เขาผิดหวังและนักกีฬาทุกคนก็สามารถทำได้ต้องต้องขอขอบคุณจริงๆครับ
วันนี้ถือว่าเราทำคะแนนนำห่างกันไปอีกนิดนึงเรายืนจ่าฝูงเดียวคิดว่าอีกไม่กี่นัดที่เหลือเนี่ยจะสามารถครองแชมป์เลกแรกได้ไหม
ก็จะพยายามทำให้ได้นะครับอีกสี่นัดก็คิดว่าอย่างน้อยเก็บให้ได้ให้มากที่สุดครับ
บรรยากาศวันนี้จะเป็นสิ่งอะไรที่บอกว่าโคราชนั้นมีอนาคตยังไงบ้าง
ก็เป็นสิ่งที่ผมว่าความสำเร็จนี่ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะทีมบอลที่เล่นดีนะครับความสำเร็จที่เกิดขึ้นก็คือพี่น้องชาวโคราชมากันมากมายและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรารวมใจเป็นหนึ่งเดียวโดยเฉพาะยิ่งในความรักที่เรามีต่อกันผมว่านี่คือความสำเร็จที่มากกว่าครับผม
เพราะฉะนั้นเห็นจากภาพวันนี้เห็นจากคะแนนที่มี สิ้นสุดฤดูกาลโคราชเขาต้องปิดเมืองฉลองแน่นอนนะครับ
แน่นอนครับเรามีกิจกรรมอยู่แล้วนะครับคงจะเร็วๆนี้ครับคงจะมีข่าวดีครับสำหรับโคราช
มาเยือนโคราชโอ้โหเขาดูเขาแน่สนามรู้สึกไงบ้างครับท่าน
ครับก็ดีใจนะฮะที่กีฬาฟุตบอลวันนี้มันได้เข้าไปอยู่ในสายเลือดคนไทยทั้งประเทศแล้ว ใครจะคิด บ้านนอกเนี่ยคนดู สองหมื่นกว่าคนแล้วฟุตบอลมันก็สนุกมากฮะผมว่ามันแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาของคนชมและก็ของนักฟุตบอลด้วย
คุณกรวีในฐานะที่ดูแลเรื่องแฟนคลับกองเชียร์ที่อ่างทอง ฝันไหมว่าสักวันหนึ่งที่อ่างทองจะมีสนามแล้วมีแบบคนดูเต็มแบบนี้
ก็ต้องชมแฟนคลับโคราชเลยนะครับว่าวันนี้สุดยอดมากนะครับแล้วก็หวังว่าแฟนคลับอ่างทองที่มาดูวันนี้ก็จะได้เห็นตัวอย่างที่ดีๆแบบนี้เป็นแนวทางในการเชียร์ของพวกเราต่อไปวันหนึ่งครับอีกไม่นานครับเดี๋ยวอ่างทองจะเต็มสนามแบบนี้บ้าง
พูดถึงเกมในวันนี้ขาตัวหลักไปหลายคนแต่สู้กับทีมเจ้าบ้านได้อย่างโอ้สุดมันมาก
ก็ดีใจนะครับที่ทางนักฟุตบอลทุกคนของเราเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่ลงไปเล่น สิบเอ็ด คนแรก เขาสู้ด้วยหัวใจ แค่นี้ผมคิดว่าทางฝ่ายสตาฟโค้ชแล้วก็พวกผมทีมฝ่ายบริหารเนี่ยก็พอใจแล้ว
ช่วงท้ายเกมมีโอกาสที่จะตีเสมอสองจังหวะเสียดายไหม
เอ่อมันก็เป็นจังหวะฟุตบอลนะครับ บางทีจังหวะที่เอ่อไม่ควรจะได้มันก็ได้จังหวะที่ควรจะได้จริง ๆ ก็ไม่ได้อย่างนี้ครับฟุตบอล
ก็ถือว่าเป็นเกมที่สมศักดิ์ศรีระหว่างจ่าฝูงกับรองจ่าฝูง
ครับก็สมศักดิ์ศรีครับทั้งสองทีมเล่นกันได้สุดยอดทั้งสองทีม และโดยเฉพาะผมต้องชื่นชมนะครับผู้เล่นหมายเลข สิบสอง ของ Swatcat กองเชียร์วันนี้ สองหมื่นสี่พัน คน ผมคิดว่าสมควรแล้วล่ะครับที่ Swatcat จะควรไปเล่นไทยลีกได้แล้วครับ
เลขสองหลายๆคนมองมาที่ท่านสมศักดิ์ว่าจะเป็นผู้ที่กระชิงกระชิงจ่ายเงิน <laughs> เพิ่มนักเตะคิดว่าเลขสองเนี่ยอ่างทองจะมีการเสริมเติมแต่งยังไงบ้างครับ
แน่นอนครับเลขสองเราก็ต้องมีการเสริมนักฟุตบอลเข้ามาแน่นอนฮะตอนนี้ก็ที่เห็นเห็นก็เสริมเข้ามาแล้ว สองคนแล้วก็คาดว่าก่อนจะปิดเลขเนี่ยก็น่าจะเสริมได้สัก สามสี่ คนครับ
ครับแฟนอ่างทองก็คงจะดีใจนะครับท่านสมศักดิ์อนุมัติแล้วว่าจะมีเสริมนักเตะแน่นอนเพราะงั้นเลขที่สองดูว่ารองจ่าฝูงอ่างทองนั้นจะขยับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงได้หรือเปล่าครับ
สุดยอดกองเชียร์
ครับ
Swatcat สุดยอดจริงๆนะคะ หลังจากจบเกมเราเดินออกมา กว่าจะหลุดออกมาจากสนามได้นะคะ มีแต่แฟนๆนะคะ ที่เป็นแฟนรายการด้วยเป็นแฟนฟุตบอลนะคะ แทบจะไม่ยอมให้ออกมาเลยนะคะอืม
ครับ ก็เกมในวันนั้นชยามหาปราบผู้ตัดสินก็ทำหน้าที่ได้ดีเพราะว่าลงสนามไปแล้วบอกว่าขาสั้นเลยคือภาษา
อืม ค่ะ
โคราชคือขาสั่นนั่นเองนะครับ
<laughs> โคราชจริงๆขาสัตว์นะคะ ไม่หรอกว่าก็ก็ทำหน้าที่ได้ได้ได้ดีนะคะอืมแล้วก็ทุกๆทุกสิ่งทุกอย่างในสนามค่ะ
โอ้ดีมาก ครับ
คงเป็นที่จดจำของไม่ว่าจะเป็นแฟนอ่างทองแฟนโคราชก็ดีนะคะ
ครับ
ส่วนศึกดิวิชั่นหนึ่งนั้นคงจะต้องติดตามกันต่อไปละค่ะว่า หนึ่ง สอง และ สาม จะเป็นใครนะคะ
ครับ
ที่จะก้าวขึ้นสู่ไทยพรีเมียร์ลีกวันนี้เวลาของเราสองคนหมดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราจะได้รู้แล้วว่าหนึ่ง